กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมสุศรีผู้ชายกินปลวกแห่งอาณาจักรสุศรีฟาร์มนะครับ วันนี้พอดีมีออเดอร์ ปลานิลแดดเดียวเข้ามา ก็เลยทำเตรียมให้ลูกค้านะครับก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ดูกันบรรยากาศที่ทำของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมครับบรรยากาศสบายๆที่ฟาร์มของเรานะครับ ก็จะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรเสียงน้ำเสียงนู่นเสียงนี่นะครับเป็นปกติของเราอยู่แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็มีปลานิลนะไซส์ก็ประมาณนี้นี่ นี่ นะครับสดๆเลยจากจากบ่อเราเองเลยเราเลี้ยงเองนะครับ เลี้ยงเองตายังใสอยู่เลยนะฮะ ก็ เราจะเป็นปลาของเราเองนะครับก็ผมก็ทำเพาะอันนี้คือโรงเพาะ ลูกปลานะครับแล้วก็เลี้ยงในบ่อ ส่วนหนึ่งก็ จะเป็นส่งให้แพ ขายที่แพปลาอยู่แล้วเขาก็จะมารับซื้อในปริมาณที่ค่อนข้าง จะเยอะหน่อยแต่ส่วนแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็มาแปรรูป ทำส่งให้ลูกค้าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ปลานิลแดดเดียวนะครับ ก็เป็น rare item นะฮะทำไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกค้าใครสนใจอ่าอย่างเจ้านี้เขาก็จองมานะครับ ผมก็จะเตรียมทำให้เขาพอดีช่วงนี้ว่างพอดีนะฮะอันนี้ก็ที่ทำแล้ว นะฮะ ทำเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะล้างอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวจะอธิบายการทำคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ให้ฟังกันเนาะ ก็ ขั้นแรก เราก็ได้ปลามาแล้วก็น็อกน้ำแข็ง นะฮะ น้ำแข็งให้เย็นเจี๊ยบเลย พอเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มกระบวนการทำ นะ ปลานิลเนี่ยเขาจะมี พวกครีบพวก ข้างหลังอ่ะ เนี่ย ค่อนข้างจะคมมากๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย ระวังให้ดีนะตรงนี้ด้วยเราก็ต้องใส่ถุงมือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด บาดแผลอุบัติเหตุได้ นะครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเพื่อความปลอดภัย ช่วงนี้ก็จะทำแต่เช้า นะครับปลาแล้วเราน็อกน้ำแข็งทิ้งไว้แล้วก็ทำแต่เช้าเดี๋ยวพอสายแล้วก็ตากได้เลย นะ เดี๋ยว <coughs> มามาดูกันใกล้ๆ แรก มาดูวิธีการแล่ก่อน ถ้าใครสนใจไปทำกิน ก็ได้ซื้อปลาจากตลาดมาแล้วก็ สามารถจะทำ เป็นอาหารใส่ตู้เย็นไว้อะไรไว้ทอดทิ้งไว้ก็ได้อยากกินก็มาเวฟนะครับขั้นแรก เลือกปลาที่ขนาดพอเหมาะของผมก็ประมาณ ฝ่ามือก็จะกำลังดีเล็กไปก็ ไม่ค่อย work ใหญ่ไปก็ไม่ค่อยดีไซส์ขนาดนี้กำลังดี นะฮะห้าหกตัวโลนะครับขั้นแรกเราก็จะเอาเกล็ดออกก่อนก็คือใช้ช้อน ธรรมดานี่แหละ รูดออกเลยเพราะปลาสดเนี่ย เพิ่งเอาน้ำแข็งเนี่ยเกล็ดก็จะ ขูดง่าย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดออกเลยนะฮะ เกล็ดก็จะขูดง่าย เดี๋ยวนี้คันนี้จะทำแบบ คร่าวๆก่อนให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ ขั้นที่สอง ก็คือ ตัดพวกครีบออก ตัดครีบออก ปึ๊กแล้วก็ผ่าหัวออก นะฮะเอาเกล็ดตรงนี้ออก นี่ผ่าลักษณะนี้ เอาตรงนี้ออกเลยส่วนนี้ออกหมดเลยนะครับ ออกปุ๊บก็เอาไส้ออก ไส้ออกไข่ออกหมดแล้วก็จะมี มันจะมีผังผืดตรงนี้อยู่ปลานิลเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเราก็จะกรีดออก เพื่อให้เกลือ พวกเกลือพวกเครื่องปรุงก็จะเข้าไปเนื้อปลาก็จะไม่เสียตอนตากจะไม่มีกลิ่น นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะล้างอีกทีหนึ่งล้างน้ำเกลือนะฮะ แล้วก็บั้งรอไว้เลย อ่านี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แช่ แช่ ไว้ นี่ นี่เราก็จะมีน้ำแข็งตลอดปลาก็จะสดนะฮะเดี๋ยวล้างอีกทีหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวเราเราจะล้างอีกทีหนึ่งนี้ก็ใส่ไว้ก่อน นะครับ โอเค วิธีการหมักก็ง่ายๆฮะคือ ใช้วิธีเอ่อสูตร ของชาวบ้านทั่วไปก็คือ ขั้นแรกพอทำเสร็จแช่ไว้แล้วพอทำเรียบร้อยแล้วก็เอามาล้างน้ำเกลือล้างให้สะอาด เออเอาไส้เอาพุงเอาอะไรออกครีบออกล้างท้องปลาให้มันมีคราบดำๆอยู่นะครับ ท้องปลาเนี่ยมันจะมีคราบดำๆอยู่ เราก็ต้องล้างออกให้สะอาดเลยล้างน้ำเกลือ ครั้งหนึ่งนะฮะล้าง ให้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 สะอาดที่สุดเลย นะนี่ให้สะอาดที่สุด แล้วก็ พอล้างน้ำเกลือครั้งหนึ่งเพื่อดับคาวแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บก็สะเด็ดน้ำให้แห้งแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปปกติ สูตรทั่วไปเนี่ยก็ใช้เกลืออย่างเดียวนะครับเกลือในปริมาณที่เหมาะสม เออแล้วแต่ความชอบบางคนก็ชอบเค็มบางคนก็ชอบไม่เค็มก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อความความความพอใจของเรานะฮะแต่ส่วนผมก็จะเป็นเค็มน้อยเค็มไม่มากเพราะปลาเราก็จะสดเนาะพอเสร็จพอตากสักสองฝั่งฝั่งละสองชั่วโมง แล้วก็ อัดตู้เย็นไว้ ใส่ถุงสุญญากาศเพื่อส่งให้ลูกค้า แต่ถ้าจะเพิ่มรสชาติให้มากขึ้นก็ใส่ รสดีนะครับรสดีเพิ่มเข้าไป ของเราก็จะเป็นรสดีไก่ โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะทำต่อให้เสร็จแล้วก็จะหมัก นะฮะ ล้างแล้วก็หมักเดี๋ยวไปดูที่ตากกันอีกทีหนึ่งว่าตากตรงไหนลักษณะที่ตากเป็นยังไงเดี๋ยวรอ เสร็จแล้วแดดดีๆก็ตากทีเดียวเลยโอเค วันนี้ก็ ตากปลาได้เวลา สองชั่วโมงแล้วครั้งแรกก็เลยสัญญา ที่จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ วิธีตากของเรา นี่ นี้ก็ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นะครับนี่ก็จะเป็น สถานที่ตากปลาของเรามีสอง นะครับอันนี้อันนี้เราก็ใช้แค่อันเดียว นะ นี่ ลองครับนี่โอเค นี่พอเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมากลับ นะครับ กลับ นี่ นะ ก็ เทคนิคการตากปลาไม่ให้มีแมลงวันมารบกวนนะครับเราก็ จะใส่ เทคนิคการตากปลาไม่ให้แมลงวันมารบกวนนะครับก็คือผสมน้ำมันพืชนิดหน่อยนะฮะแล้วก็แตกในช่วงตากในช่วงเวลาที่แดดจัดนะครับแมลงวันก็จะไม่กวนนะครับ โอเคนี่แล้วก็จะกลับแล้วเพราะได้เวลา เออสองชั่วโมงแล้ว อันนี้สองชั่วโมงแล้วก็เก็บได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ นะครับ กลับอีกด้านหนึ่งอีกสองชั่วโมงก็เป็นอันว่าเรียบร้อย สมบูรณ์นะครับโอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย